กลับมาเที่ยงรายวันกันต่อนะครับ วันนี้เรามีโชว์ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ จากพี่ๆ Season 5 นะครับ จะมาในเพลงฉันมาบอกว่า
ซึ่งเพลงนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งบทเพลงเศร้าค่ะจากปลายปากกาของนักแต่งเพลงมือทองพี่ฟองเบียร์นั่นเองนะคะ
ครับผม
เขาเนี่ยได้แต่งมาจากประสบการณ์จริงของเพื่อนสนิทนั่นเองนะคะมาถ่ายทอดลงในเพลงนี้ผ่านการถ่ายทอดของวง Season 5 ด้วยซึ่งเป็นอีกหนึ่งวงค่ะที่มีส่วนผสมที่เรียกว่าลงตัวมากๆนะคะแล้วก็ล่าสุดซิงเกิลนี้ก็ได้ออกมาแล้วค่ะพูดขนาดนี้อย่ารอช้าดีกว่าไปฟังกันเลยนะคะฉันมาบอกว่าจาก
ครับผม
Season 5 ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ออกให้
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว Season Five
เจอกันอีกแล้ว
เราเจอกันในวันที่รอการระบาย
ครับผม ชุ่มฉ่ำรอการระบายชุ่มฉ่ำมาก
ฉันมาบอกว่าน้ำขังมากค่ะตอนนี้
โอ้แต่ว่าทุกคนจัดเต็มมากเลยนะฮะวันนี้มาแบบอะคูสติกแต่พี่เอกโอ้โหพลังเสียง
เพลงนี้มันต้องดราม่า
เช้าอยู่นี่ได้อยู่
มันต้องกระแทกกระทันนิดนึง
ครับ
จริงๆแล้วเขารวบรวมอารมณ์ของการเดินทางมาเมื่อเช้า
อึดอัด
เดินทางมายังไงนะคะ
เมื่อเช้านะครับ
เหมือนจะทุกพาหนะแล้วนะฮะ
เกือบจะทุกพาหนะครับ เรือคือเรือเนี่ยคือเนื่องจากคลองแสนแสบน้ำปริ่มมาก
ครับ
แล้ววันนี้ต้องมาออกรายการแล้วคือเรือทุกลำมาเนี่ยคนเหมือนปลากระป๋องเลย คือถ้าจะเบียดมาในสภาพคงไม่ใช่แบบนี้แน่ๆสุดท้ายก็เลยตัดสินใจมอเตอร์ไซค์
พี่วินนี่เอง
แต่ทานข้าวเช้าบนมอเตอร์ไซค์ด้วย
ทานข้าวเช้าบนมอเตอร์ไซค์ด้วย
ยังไงฮะ
จริงจังเลย
ก็ผมซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อนะครับแล้วก็
จริงเหรอ
ช่วงระหว่างเรามือต้องจับไงพอระหว่างติดไฟแดงแล้วก็หยิบไส้กรอกออกมาจ้วง โชว์คนกลางสี่แยกเลย
และนี่นะคะก็เป็นชีวประวัติของ
ก็เล่ากันเรียบร้อยก็ขอบคุณมากพูดเองหมดทุกอย่าง
เพลง
เรื่องเพลงครับ
เพลงนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือ Season 5 เนี่ยเท่าที่ผ่านมาก็คือเป็นเพลงเศร้าดราม่าแทบจะทุกเพลงเลย
ครับผม
อันนี้ก็เหมือนกันไม่ทิ้งความดราม่า
หนักเลยครับ
หนักด้วย
แต่ว่าอันนี้มีความดราม่าที่ไม่เคยจริงๆไม่เคยร้องในลักษณะนี้คือที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นความดราม่าแบบ เราเสียใจเพราะการกระทำของเราเองแล้ว
ทำตัวเอง
พูดไม่คิดบ้าง
วู่วามบ้าง
แต่อันนี้เราเสียใจไม่ใช่การกระทำของเราแล้วเป็นการกระทำของแฟนเราที่
คนที่เรารัก
คนที่เรารักแล้วก็ไปมีคนอื่นแล้วเราก็เห็นว่า เห็นหลักฐานคาหนังคาเขาแล้วก็ไม่ไหวแล้วเดินจากมาดีกว่า ฉันมาบอกว่าฉันพร้อมจะเดินจากไปแล้วอะไรเงี้ย
จริงๆเรามีนางเอกที่เล่นใน MV นะครับมาจากสงครามนางงามเหมือนกันนะเมื่อกี้มีสงครามนางงามเราก็มีนางเอกมาจากสงครามนางงาม
แถวนี้ เป็นแฟนของ
น้อง
ใช่ครับ
ซีแนนในเรื่อง
คือน้องแอปเปิ้ลครับผม
น้องแอปเปิ้ลมาเล่น MV
นะครับผมทุกคนก็เข้ามาฟังเพลงของเราและชมแต่นางเอก MV ครับ
ขาสวยมากขาสวยมาก
เขาก็ชมทุกอย่างเลยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนขอพูดถึงการร้องนิดนึงเพลงนี้ได้ข่าวว่าพี่เอกนี่ค่อนข้างทุ่มใส่เต็มเพราะว่าร้องยากเหมือนกันใช่ไหมคะ
ยากมากครับเพราะว่ามัน คือทุกคำที่คุณฟองเบียร์เขาเขียนมาเนี่ยคือมันเน้นทุกคำเลยครับ มันก็เลยจะไม่ค่อยมีช่วงผ่อนเท่าไหร่คือมันต้องชัดถ้อยชัดคำตลอดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราซื้อสดเลยนะ
ไม่ผ่อนไม่ผ่อน
ไม่ผ่อนซื้อสด
ผ่อนสด
แตว
เล่นมุกไม่ดูตามฮัตตาเลยนะ
บวกกับดนตรีที่หนักแน่นมาของเพลงนี้นะครับซึ่งมีความแบบมีกลิ่นร็อกขึ้นมานิดนึงซึ่งไม่เคยทำเพลงไม่มีความเป็นร็อกมาก่อน
ร็อกขึ้นมา
อันนี้ก็เลยต้องผสมการร้อง
ที่หนักแน่นขึ้นไปด้วย
เข้าไปแต่ว่าก็ยังไม่ทิ้งการประสานเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของวง
คือด้วยเนื้อหาของเพลงอ่ะความเขาเรียกว่า เวลาเราจะเดินจากมาต้องรวบรวมความเข้มแข็ง เดินออกมาอย่างเท่ๆทั้งที่ข้างในเสียใจเหมือนกันก็เลยต้องถ่ายทอดเป็นอย่างนั้นคือถึงแม้ว่าจะเศร้าแต่ว่าต้องร้องออกมาแบบ เข้มข้น
ตัดสินใจ
เพราะว่าในมิวสิกวิดีโอนี่พี่เอกเดินเท่มากตลอด
ใช่ครับ
สวยที่เกาหลี
ครับผมด้วยอากาศก็ต้องล้วงกระเป๋าเกร็งๆกันนิดนึง
ยกทีมไปถ่ายทำกันถึงเกาหลีเลยนะคะ
กรุงโซลเลย
เป็นยังไง
ที่กรุงโซลเล่นเป็นพระเอกเองด้วย
ใช่ครับ
รู้สึกความเป็นโอป้าขึ้นมา
โอป้าเป็นยังไงคะโอป้า
ก็เดินเดินเดินเหนื่อยมากครับ
แล้ว
กลับมาเมืองไทยนี่หาร้านนวดแทบไม่ทัน
ไปยังไงมายังไงกันในเรื่องนี้ไปยังไง
เนื้อเรื่องยังไงคะพี่
เนื้อหาคือว่าพี่เอกเนี่ย มาต้องการมาพิสูจน์ความจริง
ครับ
แล้วเลยชวนเพื่อนมาว่าให้ไปช่วยกันสืบว่าเป็นยังไงแล้วพี่เอกก็ออกค่าตั๋วเครื่องบินให้
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ
เสียง
ต้อง
วางขนาดนั้น
แล้วเลยเพื่อนก็เลยมาช่วยสืบถามว่าสืบอะไรบ้างมีทั้งถ่ายภาพครับผมมีทั้งอัดเสียงมีก็คือทุกอย่างแล้วก็มากองให้พี่เอกดูเนี่ยหลักฐานทั้งหมดเนี่ย
เพื่อจะดูว่านางเอกในเรื่องเขามีคนอื่นหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเราก็เหมือนแบบสืบราชการลับมีแบบว่าเดินเฉียดโต๊ะไปมีแฮ็กข้อมูลมีอะไร
ทำตัวเหมือนเจมส์บอนด์อ่ะ
ใช่เหมือนอย่างนั้นเลยหลังจาก MV ปล่อยไป
ล้วงกระเป๋า
ล้วงกระเป๋า
สรุปเป็นมิจฉาชีพหรือเป็นอะไร
นั่นแหละประเด็น
ที่สุจริตครับ
ไปเขาเรียกว่าไป
แฮก
เพื่อน
ข้อมูลทุกอย่างคนก็ถามมาว่าแอปที่ใช้แอปอะไรจะรู้ไหมล่ะ ไม่รู้
ไม่น่าจะมี
ไม่มี
แต่เราทำให้มันดู mood and tone ดูเท่ๆ
ใช่ใช่ครับ
CSI
บทบาท
แบบลึกลับนิดนึง
เป็นการสวมบทบาทครั้งแรกของพวกเราใน MV ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีบทบาท
เล่นกันทุกคนเลย
เป็นลาย sync ส่วนมากจะเป็นแค่ร้องเพลง
หรืออย่างมากก็เป็นนักดนตรีในงานอะไรเงี้ย
ตัดไปกับเนื้อเรื่องแล้วกลับมาหาเราอะไรแต่นี่เราเล่นเองเลย
เป็นนักสืบเลย
เป็นนักแสดงกันเต็มๆทุกคนเลย
แล้วก็กระแสตอบรับดีมากนะฮะทั้งยอดดาวน์โหลดแล้วก็ทั้งยอดวิวใน YouTube ตอนนี้ยอดวิว 2 ล้านแล้ว
ครับผม
ในการดาวน์โหลดใน iTunes เนี่ยก็ขึ้นอันดับหนึ่งด้วย
ครับ
เป็นไงคะพี่เสียงตอบรับดีขนาดนี้
เรียกว่าก็หายเหนื่อยนะไปถ่ายถึงนู่นถ้าเกิดแบบมาไม่มีคนดูนี่จอยเหมือนกันนะ แต่ว่าก็ดีใจครับผมแล้วก็ที่ได้รับจริง ๆ ตอบรับดีมากถ้าเทียบกับตั้งแต่เคยเป็น Season Five มาเลยนะ จริงๆ
เพราะว่าอัตราเร่งของยอดวิวนี่ถือว่าเร็ว
แล้วคนก็มาคอมเมนต์ดีมากอะไรอย่างเงี้ย
ในบรรดาเพลง
มาพูดถึงชีวิตตัวเองที่ตรงกับเพลงบ้างอะไรเงี้ยเป็นสายสืบกันแล้วแต่งตัวโดดเด่นขนาดนี้นี่มันจะเป็นสายสืบกันยังไง
ใช่เดินตลอดกันเลย
เดินตลอด
คนเกาหลีใส่ขาสั้นเสื้อยืดกันหมดเลยเพราะว่าอาจจะเป็นช่วง กึ่งหน้าร้อนเขาแล้วก็มี
แต่เราหนาวใช่ไหม
แต่จริงๆแล้วก็คือเย็นสำหรับเรา
นี่เราหนาทึมแล้วนะสีทึมแล้วนะครับ
พยายามถ่ายไม่ให้ติด
พยายามทำตัวเดินตามนางเอกเป็นโรคจิตกันเบาๆ
ใช่ครับนี่ใช่เลยคนนี้โรคจิตเลยนี่โรคจิตเลยตัวจริงเลย
ผมด้วย
แว่นด้วยแว่นมองทะลุด้วยนะ ไม่ใช่คือว่ามองทะลุไปไกลๆ
โอ้โหนี่ลงทุนเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้พูดแบบนี้พี่อุ๋ยเกือบเปลี่ยนแว่นนะ
ใช่ สงสารน้องพาน้องไปลำบากลำบน
คือต้องบอกว่าเสียงตอบรับดีขนาดนี้เนี่ยคนที่น่าจะดีใจที่สุดน่าจะเป็นพี่เอกด้วยเพราะได้ข่าวว่าคอมีบาดเจ็บจากการร้องเพลงนี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับเพลงนี้นี่คือ อย่างที่บอกว่ายากมากปกติคือปกติถ้าเราเข้าห้องอัดร้องเพลงซิงเกิลของเราวันเดียวก็เสร็จแล้วหมายคิวเดียวนะครับทั้งวันแต่เพลงนี้เนี่ยใช้เวลา3วันในการอัด คือไม่ใช่ว่าคือตอนแรกไอ้ครั้งแรกที่อัดเสร็จแล้วเนี่ย คือตอนอัดเสร็จเราก็พอใจแต่พอเรามานั่งฟังอีกทีนึงเรารู้สึกว่าอารมณ์มันไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะด้วยเนื้อหาด้วยความที่ต้องถ่ายทอดลักษณะที่บอกว่ามันต้องหนักแน่นและเสียใจไปในตัวด้วยเนี่ยคือยังไม่ได้ครับ
ก็เลยมีครั้งที่สอง
ครั้งที่สองครั้งที่สามใช่ครับ
แต่จากครั้งที่สี่แต่เริ่มอารมณ์เสียแล้ว
เอาละไม่เอาไม่แก้แล้วเอาอันนี้
ครั้งที่สามดีแล้วครั้งที่สามถือว่าเป็นพอใจที่สุดทั้งโปรดิวเซอร์ทั้งฟองเบียร์ทั้งทุกคนก็คือทุกคนโอเคหมดแล้วก็เนี่ยแหละครับก็คือเป็นที่มาของการอัดสามครั้ง
แต่ว่าเรื่องร้องไม่ต้องห่วงเอกเขาหรอกใช่ไหม
ทำไมคะ
แต่เรื่องแสดง music เรา เรื่องมีความลบความรักอะไรพวกนี้เราทำได้เหรอแล้ว
มันไม่ค่อยตรงกับชีวิตจริงเท่าไหร่
ใน MV เขาอกหักใช่ไหมชีวิตจริงนี่ happy มากนะ
happy ไหม
ตัวมันตรง
โบลิ่ง
ใช่
เล่นโบลิ่งเหรอ
เล่นกีฬาชอบเล่นกีฬา
แฟนเขาชื่อโบลิ่ง
พอพ่วงกับสั่ง cut ปั๊บฮัลโหล เล่นไม่มี
เดี๋ยวผู้กำกับสั่ง cut ได้ข่าวว่าวันถ่าย
เอาไปด้วยไปด้วย
ไปด้วย
โอ้นี่รู้ทุกอย่างเลยกะจะไม่พูดนะเนี่ย
เขาวงใน เขาเป็น
วงใน
เขาไปช่วยแบบเป็น
นี่ไงรูปขึ้นมาแล้วฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเป็น acting coach ไป
Acting coach
ช่วยโค้ชจริงโบลิ่งเขาเป็นรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยของ
Apple ด้วย
คือใช่เดียเนี่ยเป็นรุ่นพี่สุด
เหมือนพี่เท
แล้วก็โบลิ่งเนี่ยเป็นรุ่นพี่รอง แล้วก็น้องแอปเปิลเนี่ยเป็นรุ่นน้องอีกทีใช่
วงในเหรอฮะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่คะหนูก็ยังเป็นน้องพี่อยู่ดี
โอเคโอเค
ไหว้เขาเดียไปไม่ต้องเอาโบลิ่งไป
ใช่
แฟนเขา
อ๋อ
นะ นี่แหละแล้วตอนนี้ความรักสดชื่นดีนะคะ
ก็ดีครับ ก็ดีครับ
เฮ้ยตอบแต่
ตอบน้อยอ่ะ
ดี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 พรุ่งนี้ครบรอบ 8 ปีแล้วครับ
เฮ้ย
จริงเหรอ
โอ้โหพี่ครับ8 ปี
ลูกโตแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
จะเกษียณแล้วนะฮะ
เสียแล้ว
เยอะไปเยอะไป
กลับมาซิงเกิล
เขารับมากันทุกอย่างเนี่ยดีหมดแหละทำไม่ดีตรงคุณถามเนี่ย
ถามปกติมากเอาฝากผลงานกันดีกว่าค่ะล่าสุด
อ่ะฝาก
ครับผมอ๋อโยนไปโยนครับผมซิงเกิลล่าสุดเราต้องเป็นซิงเกิลโยนแน่นอน
ใช่ไม่ใช่
ครับผมก็ซิงเกิลล่าสุดของเรานะครับฉันมาบอกว่านะครับผมเป็นอีกซิงเกิลหนึ่งที่ได้มีความแปลกใหม่ทั้งการร้องของเรานะครับที่มีการปรับเปลี่ยนวิธีร้องนะครับผมแล้วก็ มี MV ที่เราตั้งใจไปถ่ายถึงนู่นเลยนะครับ ยังไงอยากจะฝากไว้นะครับผมก็เป็นดราม่าขั้นรุนแรงของเราอีกเพลงหนึ่งนะครับผมยังไงฝากดาวน์โหลดไปด้วยแล้วกันนะครับผม
ฝากดราม่าไว้ด้วยนะครับ
ดาวน์โหลด
ดอกจัน 492 222 กดโทรออกแล้วกด 222 นะครับสำหรับคนที่ใช้ iPhone นะครับดาวน์โหลดได้ที่ iTunes
ถูกใช่ไหมโอเคค่ะเห็นเพื่อนๆมอง
มีอะไรไหมฮะ
มีแฟนเพจ
แฟนเพจ
ด้วยสำหรับของวงเรานะครับ ติดตามตารางงานหรือรูปถ่ายหรือว่า
อัปเดต
ไลฟ์
ข่าวสาร
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ได้ที่ facebook.com/season5band นะครับ หรือที่แฟนเพจของค่ายเราก็คือมี Records นะครับ
ครับ
facebook.com/merecords ครับ
ครับซึ่งงานทั้งปีนี้ของ Season Five ก็เต็มหมดแล้วนะครับ
ไม่รับแล้ว
ยังมีว่าง
เลยฮะ
ตารางนี่แน่นด้วยสีขาวเลยนะฮะ
ยิ่งหน้าฝนยิ่งลดราคาได้
บอกเลยโปรโมชั่น
ซื้อสองแถมสาม
ขายด้วยใจฮะ ขายด้วยใจ
ติดต่อเข้ามาได้ครับ ยังมีว่าง
แหมเชื่อว่างานเยอะแน่นอน นอกจากร้องเพลงเก่งยังตลกด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณ Season 5 ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะลากันไปนะครับ ด้วย Season Five พร้อม ๆ กับพวกเราเลยกันแล้วกันที่เที่ยงรายวัน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับวันนี้ อย่าเครียดกันนะฮะ เดี๋ยวเย็นต้องไปเจอกับน้ำขังรอการระบายกันอีก พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ที่เที่ยง
ขอเลือก